จินตนาการของนักแสดงหญิงคนหนึ่ง ได้เอาชนะเหนือความรู้สึกของการแข่งขันอันน่าอึดอัดใจของเธอได้อย่างไร โมนาวีเป็นนักแสดงหญิงที่สวยและมีพรสวรรค์ แต่ตอนที่ผมได้พบกับเธอ เธอได้ออกจากงานมาเป็นเวลาหกเดือนแล้ว เธอบอกผมว่าเธอกำลังเข้าร่วมเพื่อที่จะได้รับบทบาทอันแสนวิเศษในภาพยนตร์เรื่องใหม่ ยังมีนักแสดงหญิงที่ยอดเยี่ยมคนอื่นอีกสามคนเช่นกัน ที่กำลังได้รับการพิจารณา หลังจากการเข้าทดสอบบท เธอรู้สึกแน่ใจว่าบทนั้นได้ถูกกำหนดมาสำหรับเธอ แต่เธอยังไม่แน่ใจว่าผู้อำนวยการผลิตจะรับรู้อย่างนั้นหรือไม่ เธอได้พูดว่าถ้าฉันไม่ได้รับบทนี้ ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะทำอะไร นี่อาจจะเป็นการก้าวไปข้างหน้าครั้งใหญ่ หรือมันอาจจะเป็นจุดจบของอาชีพฉัน ผมแนะนำเธอว่าคุณจะต้องระมัดระวังความคิดเรื่องการแข่งขัน จะก่อให้เกิดความวิตกกังวลและความตึงเครียด ซึ่งจะสร้างความขุ่นมัวให้กับการทำงานของจิตใต้สำนึกของคุณ ในกรณีใดก็ตาม มันมักจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะไม่ได้รับการคัดเลือกด้วยเหตุผลที่ไม่เกี่ยวกับตัวคุณหรือความสามารถของคุณเลย ผมได้กล่าวต่อไปเพื่อที่จะเสนอคำชี้แนะนี้ที่ว่าเธอควรจะเป่าประกาศอยู่เป็นประจำพร้อมด้วยศรัทธาและความมั่นใจว่าฉันขอขอบคุณสำหรับการแสดงออกอย่างสมบูรณ์แบบของฉันในระดับที่สูงที่สุดของฉันที่เป็นไปตามกฎเกณฑ์และคำสั่งจากเบื้องบน ฉันยอมรับบทบาทของฉันในภาพยนตร์เรื่องนี้ หรือบางอย่างที่ใหญ่โตมากขึ้น ยิ่งใหญ่มากขึ้น หรือมหัศจรรย์มากขึ้น สำหรับฉันซึ่งเป็นไปตามความร่ำรวยของความไม่มีที่สิ้นสุด มันคือพระผู้เป็นเจ้าในภาคปฏิบัติ จากนั้นผมได้แนะนำให้เธอปลดปล่อยสิ่งต่างๆทั้งหมดไปยังจิตใต้สำนึกของเธอ เมื่อใดก็ตามที่ความคิดในเรื่องสัญญาการเล่นภาพยนตร์ได้เข้ามาหาเธอ เธอก็จะต้องบอกตัวเธอเองว่าความเฉลียวฉลาดอันไม่มีที่สิ้นสุดกำลังจัดการกับสิ่งนั้นอยู่ โมนาไม่ได้รับการคัดเลือกสำหรับบทบาทที่เธอเป็นห่วงเป็นใยมาก แต่อย่างไรก็ตามในเวลาไม่นานหลังจากนั้น เธอก็ได้รับข้อเสนออันแสนวิเศษที่น่ามหัศจรรย์และน่าตื่นเต้นมากกว่า
สิ่งที่เธอได้เคยปรารถนามาตั้งแต่แรก
หน้าที่การงานของเธอได้ทะยานขึ้นในทิศทางที่ไม่เคยคาดหวังไว้อย่างสิ้นเชิง เมื่อใดก็ตามที่คุณต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณเชื่อว่าเป็นการแข่งขันสำหรับการงานหรือสำหรับงานที่ได้รับมอบหมาย ให้พากเพียรกับกระบวนการอันเรียบง่ายนี้ จงเตรียมตัวคุณให้พร้อมที่จะรับเอาคำตอบที่จะสร้างความประหลาดใจและความยินดีให้แก่คุณ